วันที่เกิดเรื่องอ่ะเราก็ถ่ายยาวๆมันเป็น
อือฮึ
location บ้านเราไง
ค่ะ
ก็เลยมีทุกซีนก็ถ่าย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 ไม่หยุดเลย
อืมๆ
แล้วก็แบบก็เหมือนเห็นคลิปอะไรที่เขาถ่ายเล่นกันน่ารักน่ารักดีอะไรเงี้ยก็ขำๆกันไป
ค่ะ
แล้วแป๊บนึงมาตอนบ่ายๆเห็นน้องซึมๆแล้ว
เออ
เขาบอกว่าเออคลิปเหมือนโดนว่าอะไรเงี้ยก็แบบ เราก็แบบก็ให้กำลังใจเขาไปคือด้วยความที่เราค่อนข้างสนิทกันมากๆเลยครับผมก็เลยแบบไม่ได้คิดอะไรถึงขนาดนั้นเลยต้องแล้วแต่คนมองด้วยครับเพราะว่าต่างคนต่างความคิดเนอะเราก็คงไปตัดสินใจแทนใครอะไรไม่ได้หรอกแต่ถ้า
ค่ะ อืม อือฮึ อืม
ในมุมมองของเราแล้วกันที่เขาเป็นคนถ่ายเราค่อนข้างไม่มีปัญหาอะไรเลย
ค่ะ
คือน้องเขาก็กลัวเราไม่สบายใจด้วยน้องก็เลยแบบเหมือนเลือกที่จะเหมือนจัดการตัวเองก่อนตอนนั้นเลยแต่เราก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมน้องดูซึมๆจังเลยก็เลยเข้าไปคุยเองนั่นแหละว่าเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเขาก็กลัวด้วยว่าเออเดี๋ยวเราจะโดนมองไม่ดีอะไรยังไงหรือเปล่าเขาก็เป็นห่วงเรามากๆเลยนะก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยน้องน่ารักมากๆเลยครับจริงตอนนั้นที่เครียดอะเครียดถ่ายละครมากกว่ากูถ่ายไม่ทันซีนมันเยอะมากเลยแล้วก็แบบถ่าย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 อัดถ่ายอัดถ่ายแต่น้องเครียดจริงครับ
อืม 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 อืมๆ เครียดมาก อ้าวเหรอ <laughs> เออ อืม
ก็เลยอยากบอกทุกคนว่าแบบขอให้กำลังใจน้องดีกว่านะ
ตอนที่
ตอนที่พี่ใหม่เจอปัญหาเองเขาก็ปรึกษาเรา
ผมพูดคุยกันตลอดเลย
เออ
ใหม่น่ารักมากๆแล้วก็คือใหม่ คือตอนที่เรามีปัญหาใหม่ก็จะเป็นแบบ จำได้เลยมีครั้งหนึ่งเป็นคนแรกที่โทรมาหาเราเลยว่าเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเวลามีปัญหาอะไรกันก็จะแบบจะ
อืม
catch up กันตลอด เอาจริงๆว่างๆก็โทรคุยกันนัดทานข้าวกันครับ
มิวขากับเรื่องดราม่าของชาล็อตเลย
ครับ
มันเป็นยังไงบ้างเกิดอะไรขึ้น
เอาจริงๆคือผมมันไม่ค่อยรู้ in detail เท่าไหร่ครับเพราะว่า วันที่เกิดเรื่องอ่ะเราก็ถ่ายยาวๆมันเป็น
อือฮึ
location บ้านเราไง
ค่ะ
ก็เลยมีทุกซีนก็ถ่าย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 ไม่หยุดเลยแล้วก็แบบก็เหมือนเห็นคลิปอะไรที่เขาถ่ายเล่นกันน่ารักน่ารักดีอะไรเงี้ยก็ขำๆกันไปแล้วแป๊บนึงมาตอนบ่ายๆเห็นน้องซึมๆแล้ว
อืมๆ ค่ะ เออ
เราก็แบบ เราไม่ได้ถามดีคือ detail ละเอียดนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นใครมาว่าเขาอะไรยังไงแต่ก็เห็นซึมๆก็ไปโอ๋เขา
ค่ะ
เขาบอกว่าเออคลิปเหมือนโดนว่าอะไรเงี้ยก็แบบ เราก็แบบก็ให้กำลังใจเขาไปแล้วก็ถ่ายต่อ
อืมพ อคลิปออกมาแล้วคนมองว่ามันเป็นการคุกคามมิว
ใช่
อืมครับ
มองถึงว่าเป็นขนาดนั้นไหมอะ
คือด้วยความที่เราค่อนข้างสนิทกันมากๆเลยครับผมก็เลยแบบไม่ได้คิดอะไรถึงขนาดนั้นเลยใช่แล้วน้องก็น่ารักมากๆอยู่แล้วอะรู้สึกว่าเหมือน
ค่ะ อื มๆ
ทุกๆคนแหละทำงานหนักแล้วก็อยากให้ละครออกมาดีมากๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าคอยให้กำลังใจกันดีกว่าครับ
อืม พอมันเป็นคำว่าคุกคามอะมันดูรุนแรงอะมิวมันดูเป็นแบบว่า
ก็ใช่
ล่วงละเมิดมันดูอะไรอย่างเงี้ยมิวมองอย่างนั้นยังไงบ้างอะ
อืม ก็อันเนี้ยก็ต้องบอกว่าต้องแล้วแต่คนมองด้วยครับเพราะว่าต่างคนต่างความคิดเนอะเราก็คงไปตัดสินใจแทนใครอะไรไม่ได้หรอกแต่ถ้า
อือฮึ อืม
ในมุมมองของเราแล้วกันที่เขาเป็นคนถ่ายเราค่อนข้างไม่มีปัญหาอะไรเลย
ค่ะเจตนา
อย่างคลิปพอคลิปออกมาแล้วตัวมิวอะครับมีความแบบเขินหรืออะไรไหมเพราะว่ามันคลิปแบบ เราไม่ค่อยเห็นมุมนี้ของเรา
ก็ขำๆแหละจั๊กจี้เหมือนกันครับ ก็เลยไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่เลย
อืมอืมจริงๆแล้ว ไม่เครียดเลยแต่ว่าดูชาล็อตเขาเครียดมาก
จริงตอนนั้นที่เครียดอะเครียดถ่ายละครมากกว่ากูถ่ายไม่ทัน
อ๋อเหรอ
ซีนมันเยอะมากเลยแล้วก็แบบถ่าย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 อัดถ่ายอัดถ่ายแต่น้องเครียดจริงครับ
<laughs> เออ อืม
ก็เลยอยากบอกทุกคนว่าแบบขอให้กำลังใจน้องดีกว่านะ
ตอนที่น้องเข้ามาคุยกับเราน้องว่ายังไงบ้างคะ
น้องเขาตอนแรกอะน้องคือน้องเขาก็กลัวเราไม่สบายใจด้วยน้องก็เลยแบบเหมือนเลือกที่จะเหมือนจัดการตัวเองก่อนตอนนั้นเลยแต่เราก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมน้องดูซึมๆจังเลยก็เลยเข้าไปคุยเองนั่นแหละว่าเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรก็เลยคุยกัน
อืม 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 เป็นคำว่าขอโทษ
ใช
ให้เรา
่ ใช่แล้วเขาก็กลัวด้วยว่าเออเดี๋ยวเราจะโดนมองไม่ดีอะไรยังไงหรือเปล่าเขาก็เป็นห่วงเรามากๆเลยนะก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยน้องน่ารักมากๆเลยครับ
อืม อืมอืม อย่างคนที่ปกป้องเราล่ะคะมิวมองว่าเกินไปไหมหรือว่าจริงๆแล้วก็ควรจะเข้าใจกันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะนี่ก็คือการทำงานเหมือนกัน
เอาจริงๆป่ะ ผมไม่เห็นเลยว่า <laughs> ผมไม่เห็นเลยว่าคอมเมนต์มีอะไรยังไงยังไม่ได้ดูเลยจนถึงตอนเนี้ยก็รู้สึกว่าคนที่ปกป้องเขาก็น่ารักอยู่แล้วแหละแล้วก็แต่แค่อยากบอกว่าเขาก็เป็นเพื่อนร่วมงานเราแล้วเขาน้องเขาก็น่ารักมากๆเลยครับผมก็คือไม่ต้องห่วงเลย
เออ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  อืม อืม อย่าง part ของน้องเองมองน้องมองขนาดถึงว่าตัวเองอาจจะแบบยังไม่ได้นักแสดงยังไม่รู้ว่าการเป็นดาราต้องขนาดไหนอะไรแบบนั้นด้วยอ่ะ
โอ้ยพูดงี้ไม่ได้นะน้องก็เป็นนักแสดงแล้วตอนเนี้ย
เออ อืมอืม
เออน้องเก่งแล้วคือที่เล่นด้วยกันน้องก็เก่งมากๆเลยครับ
เอาตัวเองรู้สึกไงบ้างที่แบบว่ายังไม่ทันแบบจะทันจะได้ออกอากาศเลยก็ดราม่าหลายอย่างหลายเรื่องมากเลยนะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นกระแสแล้วกันแสดงว่ามีคนมาสนใจไง
อืม
อืม
เออ
ส่วนเรารู้สึกว่าเราก็ควบคุมอะไรมากไม่ได้เรื่องกระแสหรอกครับก็ที่ทำได้ก็คือตั้งใจถ่ายนั่นแหละ
หลังจากนี้ต้องระ
แล้วก็เต็มที่
หลังจากนี้ต้องระวังมากขึ้นไหมกับการเล่นอะไรกันในกองอะไรแบบนี้
คิดว่าตอนนี้คือทางทีมค่อนข้างระวังเพิ่มมากขึ้นแล้วครับผมก็มีการ recheck กันก่อนว่าจะลงอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับผม
อืม
ก็ดีแล้วกันที่เหมือนตอนนี้ก็มีคนช่วยมอนิเตอร์เยอะขึ้นคอยพูดคุยกันมากขึ้นว่า ตัวเนื้อหาต่างๆที่จะถูกปล่อยไปคุณจะเป็นยังไงบ้าง
แต่ไม่ถึงขนาดว่าต้องห้ามถามห้ามถ่ายคลิปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะ
ผมไม่มีหรอกไม่มีหรอกก็ชิวๆกันนี่แหละครับ
อย่างส่วนตัวเราก็คือชินปล่อยผ่านได้เลยเรื่องพวกนี้ที่แบบเข้ามาบ่อย
อืม
<laughs> มันควรจะชินไหมพี่ <laughs> มันก็ไม่ควรชินนะแต่ก็ค่อน
ๆเออ
เออ
ข้างชินแล้วเหมือนกันครับ
คือเรียกว่าปล่อยผ่าน
เออ
ปล่อยผ่าน
คือผมรู้สึกว่าเหมือนคือหน้าที่เราในฐานะของนักแสดงอ่ะคือการเป็นตัวละคร
อือฮะ
การที่ตั้งใจถ่ายในแต่ละซีนการทำการบ้านต่างๆเลยรู้สึกว่า
ได้ครับ
คือบางทีเรื่องเหล่านี้มันอาจจะนอกเหนือเรามากเกินไปหน่อย เราคงควบคุมได้ยากหรอกครับแบบเพราะว่ามันเป็นแบบเป็นความเห็นจากคนอื่นเราก็บังคับเขาไม่ได้นะว่าเขาจะรู้สึกอะไรยังไงสิ่งที่ทำได้ก็คือตั้งใจทำงานในส่วนของ
อืม อืม
เราเองเหมือนเป็นดาราคนแบบคนแรกๆเลยที่ออกมาพูดเรื่องนี้แล้วตอนนี้ก็เหมือนมีดาราศิลปินคนอื่นๆออกมาพูดเรื่องนี้กันเยอะขึ้นเราแบบรู้สึกไงบ้างเป็นคนเพื่อนคนแรกๆอะไรอย่างเงี้ย
เรา อ๋อก็ถือว่าก็ดีใจครับเพราะว่า
อืม
คือด้วยงานของเราเนี้ยทำให้เจอคนหลากหลายมากๆก็มีโอกาสเจอนักจิตบำบัด
อืม
เจอจิตแพทย์เยอะเหมือนกันครับผมเวลาเจอดราม่าก็คอยปรึกษาเขาเหมือนกันว่าเอ้ยเราควรจะจัดการอะไรยังไงดี คือสิ่งที่สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราจัดการได้คือตัวเราเองนั่นแหละ
อืม
คือด้วยฟังก์ชันต่างๆของแอปพลิเคชันเนี่ยมันมีทั้งแบบการ mute การบล็อกการเซ็นเซอร์คำอะไรหลายๆอย่างเนี่ยเราสามารถนำพวกเนี้ยขึ้นมาใช้ในโซเชียลมีเดียได้เหมือนกันเพราะว่า
อืม
บางทีเราควบคุมไม่ได้หรอกว่าเขาจะว่าจะด่ายังไงก็ถ้าด่าแรงเกินไปมันก็ไม่เหมาะสม
อืม
แต่ก็อยากให้ดูทุกคนก็ทำให้ตัวสังคมเราไม่ว่าจะเป็นสังคมที่เราเจอกันเป็น physical แบบเนี้ยเจอกันต่อหน้าแล้วก็สังคมในโลกออนไลน์ให้มัน healthy มันจะได้มีความสุขกันทุกคนเลยนะครับ
สุดท้ายแล้วมิวจะชิลแค่ไหนแต่ว่าก็ไม่อยากจะให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ปกติถูกไหม
ใช่มันก็ไม่ควรจะปกติหรอก
อือฮึ
การที่มาด่ามาว่ากันอะไรพวกเนี้ยก็คือถ้าจะใช้คำว่าคอมเมนต์ ก็ควรจะใช้ภาษาที่ดีเคารพทั้งตัวเองด้วยเคารพทั้งคนอื่นด้วยเพราะว่าวันหนึ่งสุดท้ายคุณคอมเมนต์คำแย่ๆไปอ่ะมันก็เป็นหลักฐานในตัวคุณเองว่าคุณเป็นคนแบบนั้นในอนาคตอะไรเงี้ยครับก็อยากให้ระวังระวัง
ค่ะ ค่ะ อืม
มีคนมาปรึกษามิวเยอะไหมที่แบบดาราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ค่อนข้างเหมือนกันเพราะเราก็เป็นคนที่โดนมาหลายมาเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ปรึกษาว่าเป็นอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ให้คำปรึกษาแบบว่า
เออ
ก็
ยากอยู่ไหม
ให้คำปรึกษาตามที่เราเจอมาเองกับสิ่งที่นักจิตบำบัดแล้วก็จิตแพทย์เขาบอกเรามาอะไรเงี้ยก็พยายาม
อืม
ก็อยากให้ทุกคนทำงานแล้วมีความสุขเหมือนกัน
อืม
ในตัวงานอุตสาหกรรมนะครับเพราะว่าการงานบันเทิงมันก็เป็นแบบงานเรื่องความสร้างสรรค์เนอะมันเป็นงานศิลปะก็รู้สึกว่าถ้า
ค่ะ
enjoy กันมันน่าจะสนุกกว่าอะไรเงี้ย
อืมเอาขออีกนิดนึง
อ่ะ
เหมือนตอนที่พี่ใหม่เจอปัญหาเองเขาก็ปรึกษาเรา
โลพัท
อะไรนะครับ
ตอนที่พี่ใหม่เจอปัญหาเองเขาก็ปรึกษาเรา
ผมพูดคุยกันตลอดเลยใหม่น่ารักมากๆแล้วคือใหม่ คือตอนที่เรามีปัญหาใหม่ก็จะเป็นแบบ จำได้เลยมีครั้งหนึ่งเป็นคนแรกที่โทรมาหาเราเลยว่าเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเวลามีปัญหาอะไรกันก็จะแบบจะ
อืม
catch up กันตลอด เอาจริงๆว่างๆก็โทรคุยกันนัดทานข้าวกันครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ